เออขอบใจเพิ่นที่
มึงดูขอบใจมึงดู
เออขอบใจลุงในที่
ทุขอบใจก่อนลูก
ทุที่
ทุกขอบใจ
เอาเข้าไม่มาให้เข้าไม่เข้าไม่
โอ้ยเนาะ
อืม
บาปเป็นยาก
ผมเป็นยัง หืม อืม
อืม
เบอร์ปากนี่หน่อยกูปากหนู
ไปหงแล้วเด็กมา
มันลงแล้วมันตายสิ
อืมมันลงแล้วยังกับเพชรตายเขาจูด จูดเอาใช้ลม
โอ้ยเอาไป
พัด
เขินกว่า
แห้งเด้อ
ดูดูนี่แม่เนาะ
ให้ร่ำให้รวย
อยากให้อยู่
สาธุ
สู้ เออ ว้าว ไปพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาวันนี้คือมืดคือเก่าโอ้ยมายามใดกับพ่อชีวา ได้มาแต่เวียงแต่เวียนน้ำเขาเนาะ มาฮอดบ่ได้ก็คำมืดตื่นตาคือเก่า พี่น้องเอ้ย เอาทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีตอน อ่าค่อยค่ำลงแรง กำลังจะมาแวะบ้านน้องมี่พี่น้องคำ เพื่อเล่นพุ่นพี่เนาะนั่นนี่พี่น้องเอ้ย คำจ้อยคำจ้อย ไปถ่ายคลิปสวนกาแฟแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยคำ เบิ่งลายหม่องลายบอน เผื่อมันมีราคาพอฟังแน่ บ่เตียงก็อยากได้สักตอนหนึ่ง เอาไว้ ปลูกกาแฟพอได้แย่ง พี่น้องเอ้ย ไปหมดแล้ว อึบมายามใดก็คำตลอดเลยสิว่าแหละพี่น้องเอ้ย อึบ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  นอนแล้วบ่บักเถิกหน่อย ยังสมัยยัง โอ้ ละขั้วละขั้วอันนี้บ่เพิ่นอิ้วกาแฟ เออ คำแล้วพี่น้องฮอดยามใดก็คำ ยามนั้น หลานนอนแล้วบ่หลับบ่หลานน้อย ใช่ ทึก มาเด้อมาเด้อ ฮันสวัสดีพ่อ เอ้าบ่มาห้ามบ่น่ะ
เดินไปเอาเกิบ
โอ้
เอาเกิบ
เออ เริ่มเริ่มเอาขนมเด้อ เอาขนมมานมเด้อ
อืม
โอ้สบายดี
ดีที่
สบายดีแม่อ่า
ไม่ได้ลูกดิ
สบายดีด้วย เจอกันอีกแล้ว
อืม
อันนี้อ่ะ
ป้าปตี้เกิดป้าตี้กับป้าดีลุงนี่ตี้
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ไม่ได้ลูกก่อน
โอน ตีลุงเอายังให้ตัวลงมาจะลินเกิด
เออ
เออขอบใจพอดีตี้
มึงดูขอบใจมึงดู
ขอบใจลุงในตี้
ทูขอบใจก่อนลูก
ทุตี้
ทุกกัน
อืม เอาเขาไว้ไปมาเอามาเอาเข่ากัน เอาเข้าให้ก่อน พี่น้องเอ้ย เออซื้อเข่า มาให้เราเพราะว่า เอา เรากาแฟกับต้นกาแฟให้เอาเงินให้แล้วก็บ่เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ
เข้ามาให้อีก
เอาเข้าไม่มาให้เข้าไม่เข้าไม่
โอ้ยเนาะ
อืม
บาปจะได้ เอาเขาเนาะ
ผมเป็นยัง
อืม
เขาไม่ปากช่อง โมเมนเขาไม่สวรรค์ขีด อืม เอาเอาเอา ไว้ใช้ตู้ เขาไม่เขาไม่ เอาขึ้นเอา อ่า
เนาะแบบมันดึกแต่ไกลนี่เนาะ
อ่าโดย
นั่งลงนั่งลง
ปีแล้วก็เขามาให้กินปี
นั่งลงนั่งลง
กินมึงด้วยฮัน กินมึงด้วยขนม เบิดแล้วนมลุงซื้อมาให้แต่ก่อนเบิดแล้ว
โอ้ยไม่ใช่กินว่าเบิด
ตาย
กินเก่งแต่ว่า
คนน้อยๆกินเก่งแท้ อืม
หัวใจลุงนี่ที่
อืม
ที่นั่น
อ่ะมีสองสีแล้วบัดนี้
นั่นนั่น
นี่นี่
เออขอบใจลุงที่
มีสองสีนี่สีชมพูก็มีนี่
อย่าลิ้นนะเกิมหาพี่พี่ ลุงตี้ลุงชื่อนมมาให้ขอบใจลุงที่
เฮ็ดเขินแล้วแล้วแล้ว
อ่ะลุงชื่อนมมาให้เลย
อืมนั่นแม่แม่กินไหม
ฮะ
เออ
ยังจะลิ้นเกิบอยู่โว้ยโอลิ้นดอกเกิบฮะมาขอบใจลุงพี่ เฮ้ยลุงชื่อนมมาให้อ้าวนมอีช้างอันนี้นะ
นมยังนี่จักจักจักจะบ่นี่
จากที่นมนมยัง
อืม นมอีหยังกินน้ำเบิ่งบ่ กินเบิ่งบ่
อืม
อืม
ไปกิน เออ ไปกินมานมแดง เพราะว่าจะบ่เคยกิน ขอบใจลุงนี่
หืม
อืม
อ่ะ อืม
โอ้ โอ้
เบอร์ปากนี่หน่อยกูปากหนู
อืม
จุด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 
ขอบใจลุงกุตี้ให้หมอนี่ว่าแต่ขายอยากกินโลดบ่ได้ทุบ่ได้ขอบใจจ้ะ
อื ม
ขอบนะ
โอ้กินน่าจะขอบใจ
อืม
ที่ตอดตอด
เออแซ่บบ่
แซ่บบ่
แยกตะบ้า
อืมแซ่บแต่ว่า <laughs> พูดจา เมื่อยเลย
อืม
แซ่บแต่ว่า
อืม
อืม
แต่ว่า
อืม
ทุลุงนี่ตี้เราไม่ได้กิน
นกเอี้ยงน้อย
อืม
เว่าเป็นบ่แหละนิดหน่อยก็ได้กอกปอกอยู่พี่น้องเว่าเกี้ยงบ่เล็ดบ่เล็ด อืม
เราบ่ทุลุงจักดีถูกไหม
อืม
อืม
นุ่มปุ่ม
หืม
อืม
นุ่ม นุ่มตัวตัว
อื
นมจะซอย
ม นมจะซอย
อืม
นมซอยซอย
อืม
อืม
นุ่มอีทหาร
นมหยังก็
นมหยังที่ลุงถาม
อืม กินกินกิน กินได้หลายสิได้มีแฮง
อืมไม่ง่ายจักเทื่อกินกับเปาะๆเปาะๆนี่คือเก่าได้เลยมันมานั่งนี่อ้าวนะอืมขอบใจลุงนี่ติให้โทษก็
อืม อืม
ชื่อมาให้กูเตือกูเตือ บ่ถูกบ่ขอบใจหยัง
เออกินได้หลายสิใหญ่ไวๆ
อืม
เออ เออ สิได้เฮ็ดเวียกช่วยประตูได้
อืม
เออพี่น้องเอ้ย
แบบฉันมีแต่โฉนะกูมื้อ อืม
เออ
เก็บกาแฟก็ดำหน่วยสองหน่วยก็แล้วแล้ว
อืม
ได้เงินแล้ว
<laughs> เก็บง่ายเนาะ
อืม
เออ เก็บง่ายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ้าจะไปขาย
เออ
กลับมาคือกัน
อืม
ขอบใจลุงนี่ที่หมอนี่ชื่อให้
ขอบใจก่อนล่ะลูก
อืมขอบใจไหมทู ป้าคนหนุ่ม
อื
ขอบใจเด้อขอบที่ขอบใจลุงขอบใจ
ม อืม
ได้
โดยโดยโดย
อืม อืม
ดูอีก
อืม
เขาอ่อนนุ่มค่ะ
จะเขาเอิ้นนุ่มจังแล้วถามลุง
นมเล็กกระช่อยลูก
อืม
เอ้ย
นุ่มเล็กตะถ้อย
เล็กกระช่อยสีชมพู
อืมกินเลย
อ้ายมาฮอดจนค่ำจนมืดไปหน่อย
อืม
มาพี่ไปเย็นคือเก่าเนาะเออสมว่า
คือเก่าหนาว
เอออยู่ปากเช่มาฮ้อนหัวจะแตก
อืมไปคาขึ้นมาบนโน่นในรักษาแปดอาการเปลี่ยนมาแล้ว
เว้นนี่กัน อื
ขึ้นมาโน่นหนาวเริ่มหนาวขึ้นมาแล้ว
ม อยู่ทางอื่นสิฮ้อนสิหยังก็อย่านะมาพี่นี่เย็นเลยพี่น้อง สมว่าปากช่องเดนหนาวดิ
อ้าวจะลิงที่
เออ แน่นอนแน่นอน
อืม
เอ้ย
กินเจ็บเตี้ย
กินกินกิน
เอา เนาะ
แต่ฝนบ่ได้ตกบ่
บ่
อื
บ่ได้ตก
ม
ตกแต่พุ่นแล้วแต่จะมาจุดนั้นอืมนี่บ่ได้ตก
ยามแล้งได้นี่เนาะ
ยามแรกนะ
มาฮอดเดือนใดบัด
เดือนสามเดือนสองก็เริ่มตกแล้ว
มาแล้วซำนั้นก็มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้คิดว่าเดือนห้าเดือนหกบ่แม่นเนาะ
บอกว่าบางปีก็ช้าแหน่ฮอดเดือนสี่ปีกายนี่เพิ่นฮอดปีใหม่พอดีปีใหม่ก็ตกเลยมาเลยจนหมด
อื ม อื
อืมบางปีมาไวมาช้าก็บ่ใกล้ปีใหม่ดอก
ม
ปีใหม่เนี่ยเอาแล้วแหละบางทีมันก็ไปแลกเดือน
ปีใหม่สงกรานต์นะบ่
แม่น
อืม
ฮอดหัน
อืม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 
แต่เดือนสองเดือนสามนี่ตกแล้วบางทีก็แห้งบางปีก็คอยแต่ละปี
อืม
เดือนนั้นก็ปลูกกาแฟได้แล้วเดือนสามเดือนสี่
อืมอืมอืม
เริ่มปลูกแล้ว
อืม
ปีมาแห้งอืม
ช่วงสงกรานต์นะเนาะ
แม่น
ช่วงสงกรานต์มันปลูกกาแฟพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า
แล้วอีกสงกรานต์แล้วก็เข้าสวนต่อแล้วปลูกกาแฟแล้ว
<laughs> เอ่อม่วนแล้วก็เมื่อยบาดนี้
อืม ก็ก็ก็ทำนี้ก็เฮ็ดตัดหญ้าตัดหยังแล้วฝนบ่ตก
ถ้า ถ้าเลยหันน่ะก็ยากเด้อบัดนี้ติ
ยากแล้ว
เออ
หลายเวียกได้หญ้ากระโปงได้ได้บาดจักสิตัดหญ้าจักสิปลูกกาแฟจักสิขุดขุมจะมาปีแล้ววันนี้จักใส่ฝุ่นใส่หยัง
เออ เออ
บ่อยากทันแล้ว
ปงเลยนะฝนตกมาน่ะก็เนาะยากก็เนาะ
แม่นแล้วปงแล้วแหล้วว่าแต่ตกห้ำก็แม่นนะให้ก็ก็บ่ทันจูดก็ยากนะ คันช้าก็ฮอดหั้นแหล้วฮอดสงกรานต์นั่นแหละคันช้าก็ฝนก็ได้
อืม
อ่าก็มีคือกันปีแรกก็มีปีนี้แล้งแห้ง กันฮอดเดือนหกว่ากาแฟจะตายแล้ว
อืม
พวกสวนมีหินมีหยังหลายนี่หาลายตายเด้
มันแห้งเนาะ
มันแห้งแม่น
อืม มันน้อยต้องอยู่กับน้ำตลอดนะเพิ่นน่ะ
แม่น
อืม
ชุ่มแน่ก็ทนอยู่แห้งแล้งมันแล้งเกินก็บ่ไหวคือกัน
อืม
มันบ่มีน้ำแล้วก็ สวนมีหินมีหยัง แต่สวนแล้วเขามีหุ่มมีหยังก็ใช้ไปมันได้คือกัน
อืม
มาค่ำเลยเนาะนอนปักเช่บ่คืน
หึ
นอนปักเช่บ่คืน
แม่นมาฮอดหันเดึกแล้วบ่ไหว นอนปากซีฮะ ฮอดจนฮอดบ่ายโมงแล้วมาฮอดปากซีก็ได้
อืมมีได้หลายบ่อนแว่
อืม ส่งแต่ก็จนฮอดเที่ยงคืนจนออกมา
ไปบ่ไกลเนาะเข้าบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นก็บ่ไกลปานใดแต่ทางใหญ่แต่มันออกมาดึกแน่แหละเพื่อพุ่นเพื่อพี่
ทางก็ยากยากแน่ อืม
ไผเพิ่นบอกไผแม่พ่อเพิ่น
บอกพ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นมาแต่ฮอดมะเขือ
บ้า
ลุงเตียนมาลุงเตียน
อืม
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 ใครก็ด้วย
อืมไปตู้ละตัวจับกินเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
สั่น
คอยดู
ตังจะสิเฮ็ดหยังลูก
คอยจะอยู่ไปเอาตาน่ะ
อืม
บ่บ่เอาดอกนั่งกินข้าวเด้ลุงก็ยังนั่งตำ
อืม
โอ้จะได้ตังค์นั่ง
ลุงก็ยังบ่นั่งตังสู้คือกัน
อืม
นี่คอยกิน
โอ้จะได้จาน
บ่จานจานจานน้อยบักหลาบ่มึงแม่ไปเอาให้
จานเนาะ อื ม
ตั้ง
อืม
หน่อยคอยอี
มามากินข้าวน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คอยเชียบ
เป็นย่อผ้าขาวมาสู่กิน
คอยจีรับบดแดงไฟตา
ป้ามีข้าวเจ้าพ่อมื้อนี้
เจ้า
เออ
ไฟฟ้า
ไฟผ่านี่เชียบ
บ่เป็นหยังตามสภาพธรรมชาติ
ไปข้าวข้าวข้าว
อืม ปลาเถอะมามาพี่น้องเอ้ยต้มปลาบ่
ต้มปลานิ้น
อื
ปนกบ
ม โอ้
อืมกบก็มาแต่ไต่คนนี้
อื
เมื่อยามบ้านมันนั่นเด้
ม
กบจากโลสี่ห้าโลบ่
อืม
หาเอาเอง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
อืม
อืมมามามา อืม
กินกิน
กินบ่ อืม อืม ใช้น้ำเมตูเลยครับบ่เอ้ยมากินข้าวนำกัน
โอ้ยหากะมาแต่ฮดมะเขือเปียกมันยอดแล้วมัน
ให้เชียบ
มะเขือนี่ก็ปลูกใส่ให้นกบ่ยังงามปานใด
งดมะเขือเด้เอ้าเอ้าของเจ้าลูก
มากินไหม
มาบัว
อืม
บัวดูได้
นี่โอ้ยอย่าปากแห้งหลาย
นะ
อืมกินกิน
ค่อยๆเว้าแน่
อืม
โอ๊ย
เจ้าก็เอาตักนี่ติลูกอ่ะอ่ะตักนี่เออ
เดี๋ยวเบิ่งว่าสิอันนั้นให้
เออ เออนั่งลงยามันนะมันเอาใส่เองมัน
เออ นะ
อืม
ใช่แต่ก็แล้วนะกลางให้เด้ออย่างกลาง ไปตักกินบัดนี้เอากินพอแล้วซ้ำนี้
อ่ะกิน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 
นะ
อ่ะอ่ะกินไหม
อืมกินกันอืม
อย่าให้มันถือถ้วยได้เลย
อืม กินกิน
จะอ่อนมันนี่ได้จะ
อืม หนาวแล้วอากาศเปลี่ยนจะหน่อยร้อนจะหน่อยหนาว
ลองกันเรื่อย
ถ้ามันร้อนๆแน่ก็ฝนตกเลย
ๆอืม
อืม
อืมมันนี่ก็ต้องอยากหน่อยหน่อยหนึ่ง
อืม
ว่าอยู่เห็น
บางทีหนาวแห้งหลายก็ตกอีกฝนก็มันเป็นอย่างนั้น
วันนี้มันเป็นน้ำหมอกนะ
อืมแต่บ่มีน้ำหมอกก็เป็นอย่างนั้นคันฝนตกก็น้ำหมอกบ่ลง
อืม
บางปีนี่มันหนาวแห้งแห้งมันได้ไปดังไฟใส่สวนนะ
อืม
ยาน้ำหมอกมันลงใส่เลย
หาพื้นใส่ได้เรียกไปน้ำแคมสวนในบ่ายโมงหนึ่งสองโมงการน้ำหมอกสิลง อืมไปจูดอืมบริษัทบริษัทก็คือกัน เขาจูดอันนั้นจูดยางรถบริษัท
อืมเขาอยากมึงเอาเด้
ติดตามเลยแล้วพยากรณ์อากาศ
เอายางรถเก่านะ
ยางรถเก่ายามมีขายดีขนาดนั้นนำหาเขาไปคนไปเป็นรถเป็นรถ ไฟหงเลยแล้วเด็กมา
มันลงแล้วมันตายดิ
อืมมันลงแล้วยางกาแฟตายเขาจูดจูดเอาใช้ลม
โอ้ยเอาป้าใจคนนี้
พัดไปสวนแล้ว อุณหภูมิมันเพิ่ม
เออเออ
อืม โอ้ยไฟฟ้าเลย
อืมหมดเลย โอ้ยน้องซักมันบอก
มันอยู่ไกลบ่หมอแปลงมันอยู่ไกลจ้ะ
พูดแล้วในป่า
ไกลมันกายมันละ
อื ม
อ่ะ
หมอเขาก็มีแต่หมอลอยเท่านั้นนะ หมอ
คนแบบบักละลาย
หมอ
อืมเบิดบ้านยังหมอร้อยชื่อ
แม่น
อืม
<laughs>
เพื่อนบ่เตียงยังห้าสิบแล้ว
อืมนั่นแหละดีนี่โอ้ยลำบาก แป้งในตัวหนึ่งง่ายในตัวหนึ่งจะมาช่วงก่อนง่ายง่ายใจวันนี้มันก็เฮ็ดเฮือนใหม่มันก็สิง่ายโคมใช้ท้ายเดียวกันอีก
อืม
อืมก็มาไฟไปเซิงอีก เป็นสัตว์
กินกิน
ไม่ได้เฮือนหลังหนึ่งก่อนเฮ็ดงามๆนี่ก็ว่าเฮือนดอกไฟไปลอย
กินอิ่มแล้วลูกเอ้ย
มันใกล้มันหมดแล้วทางเฮา
อ๋อ
ยังดีแล้วคำ มันคือยำคำมันฮ้อนคือแถวบ้านนี่เนาะ
อืม
ต้องได้ใช้เอติดอืมว่าเนาะ
มันใส่บ่ได้ดอก
มัน
มันกะมันลูก
ดึกๆหน่อยหนึงจังแจ้ง
กะกะกะ
อืม
มันเขาเจ้า
มันใหญ่อะ
โป่งหน้าโป่งในแล้วก็เฮ็ดให้หัวค่ำเขามาแต่ให้แต่ชวน
เออยายมันเหียน แต่ยายมันกะอันนั้นข้างกะนะ
อืม
อืมมันดูดเอาไปเบิดเลย มีห่านเพลง
อืม
อืม
อ่ะเขาเสียไปหมดแล้ว
ผู้ที่ชุดเพียงนั้นแหละไฟ
อืม
มาต่อขึ้นมาเฉยๆพวกเรามาอยู่ก่อนหมู่ได้หัวบ้านเนี่ยอยู่นี่เรามาอยู่ก่อนหมู่
อืม
เอาเอาไม่ปอด
เพื่อนหลังทับอิฐ ที่ว่าเขาดึงไฟมาแต่พี่แต่เฮา แต่มาเฮาบ่มาตั้งรักมันสิอยู่พุ่นแล้วใครกันปะน้อยพุ่นนะ นี่ใส่ไว้อยากให้เฮานำตอนเขาเก็บเงินใหม่ๆก็ได้ชื่ออายุครับ
มันบ่มีผู้ออกเงินนะค่ะนะ
ช่วงนั้นมัน มีผู้ออกเงินบ้านยังน้อยเงินบ่หลาย ค่าเงินมีแต่ สี่ห้าสิบตอนนั้นบ่ตอนนั้น
กินกินลูกกิน กินดูดีๆ
บ่ฮอดร้อยครับ
ให้ไปสอ
หาคลิปเนี่ย
อืม เข้าตึงครับ
อืม
กินหลายใช่ไงไปไว้
อย่าดื้อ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  อย่าอ่อนดื้อจ้ะ
เมื่อนอนถัดแดงหมดแล้วเนาะ
แม่คนละ
เอาคนเก่านะ
ฮอดแล้วบัด
จะเคาะ
อืม
ฮอดทับแล้วบัด
อืม
อืม
ไอ้ลูกไก่
อืม
อืม อืม
อันรถ
ต้นคุ้มนะ
มา
รถคุมไปจะเลย
อืมกับความตาบคุ้มกะตาบก็บ่อยู่นะ แต่หักออกหมดอีกคือเก่า
ใช้รักตัวคุมนู่นล่มชน
อืม
นอนดึกเที่ยงคืนก็ตื่น
อืม
เอา แลนไล่แล้วมาหลีคุ้มเคอเคอเคอ แต่เก่าแห้งน้ำกว่านี้เดี๋ยวนี้แบบ มันบ่หนาวปานใด
มา
อืม
ไว้มา
มันมาบัดบ่
อืม เราไปคำเนี่ยเขาเฮือนไปเฮือนมันมิด
เอาตัวนั้นมาใช้แต่ บ่เฮิงติ
เออเนี่ยดอกนั้นยังยังอยู่ดอกนี่บ่ไหว
ดอกนี้ครับ
คือขาดครับ
อื ม
สูมาใช้ไม้กระถากะอันนี้คือเก่า
สิได้ย้ายใหม่เองนะย้ายใช้ๆโตนะเขากวด
ไปเอาดอกหน่อยมาขายจ้ะ
ให้เขากวดเบิ่งให้แล้วก็ ย้ายเอง ใส่ใช้ก็มีไฟแล้ว
เอาไงไปตักข้าว
ไว้ตีโซลาร์เซลล์มาใส่อีก
อืม
หลอดจำเป็นนะ <laughs> เออ
เพราะใช่ ให้หมอดึงไฟเหรอ
เออ
หมอยก
เออ
คือเขา เครื่องเชียงไง
เออ
เรียกใครมาล่ะ
แต่ว่าก็จัก
อืมหมอหมอยกแบบเขาดึงไฟมาแหละ
อืม
อืม แต่มันช่วยได้อยู่
นี่ก็พากันออกเงินชื่อสายใหญ่ต่อมา สี่สายออกกัน
อืม
พวกเฮือนเทิง แต่กี้ต่อของไฟของมันมาแต่พูดนะชื่อสายมา จองเชนมาแต่พูดนำกันมันออกมาลุมปุ่มพัวนำทาง เขาเห็นเฮือนใหม่แล้วยานไฟบ่พอร่วมกันว่าดึงสายมาใส่
เอา
แล้วก็
สายใหญ่ก็ยังบ่ได้อยู่เนาะ
บ่ได้
ไกลเกินคือว่า
อืมไกลเกิน
เอา อืมอืม
บางเฮือนเขาก็ชื่อโซลาร์เซลล์มา
อืม
อืม
ใส่นำ ในเฮือนในชาติเขา จอยกัน
อืม
อ๋อ
มันก็แน่นั่นแหละ
อืม
อีโอ้ย อีอีดาดีมูดีเด้
อืมเด็กตีมือแล้ว
ฉันเนี่ย ฉันเนี่ยเอาบ่อยู่
อืม อืมข้าวเจ้า
เหลือยังอยู่
กินแล้วกินน้ำดีไหมอืมเขาก็ยังนั่นอยู่เงินหมอกันเนี่ยได้ไหม
ยังอยู่
อืม
นี่
อืม
อย่าดื้อจ้ะ
อืม
ลูกมันมากินข้าวนำจากเธอแล้ว
ฮะ
โว้ย
อืม
ทำไมแม่ก่อยหน้าก่อยกินข้าว
ทางเฮานี่มัน
อืม
อาหารกับสัตว์ป่ากับสัตว์อันนี้ก็บ่คือกันเขียดนี่ก็ มีอยู่เขียดหม้อบางปีหลายบางปีน้อย กบนี่บ่อยากมีนะถึง
อย่าลิ้น
อื
มีก็
นะเว้ย
ม
ถึงมีก็หยาบนะ
อืม
เขียดคือกันแข็งๆ
อย่าลิ้นเอาไปให้ลูกกินนุ้ย
โอ้ยก่อยกินกินนะ
โอ้ยอย่าปาก
อึ่งแบบอึ่งทางเฮาบ่มีแล้วทางทง ว่าได้หลายปีไปเดี๋ยวมันสิมีบ่ อากาศมันร้อนขึ้น ต้มต้มน้ำเกลือ
อากาศเย็นไรเนาะ เขียดมังนาวมีบ่
มีเก็บน้ำมีได้
อืม อืมนี่แหละมันอากาศ
<laughs> มัน
มี
<laughs> อ๋อ
หนาว
อืม
อากาศมันหนาวเนาะ
เขียดน้ำหามีกบหัน ก็เห็นเขาไปเยื่องอยู่ก็ได้อยู่
จับ
แต่ว่ามันสิหลายคือทางเฮาดอก อืม
เพิ่นจะมาห้องออดๆแอดๆอยู่ เฮ็ดนี่ก็ยังหายากแล้วมันหนาวเนาะบ่
อืมเฮ็ดบดบ่มีเฮ็ดขาวน่ะพอมีแต่มีใหม่ยังบ่มีแล้วเขาไปบักใหม่ใหญ่มาเซ
อืม
เฮ็ดบดของบ่มี
กินหนูกินดี
บ่ออก เฮ็ดหูหนูยามหนักหลาย เกิดน้ำกกทอง มีใหม่ตาย
อืม
เฮ็ดอันอื่นมาจากนี้นะ
ๆอืมถั่วนี่ไปได้
อืมเกิดตัวนั้น
เฮ็ดโคกเฮ็ดหยัง
พักเที่ยง
อืม
เฮ็ดดินเฮ็ดหยังเฮ็ด
อืมบ่มีเฮ็ดปวกเฮ็ด
เฮ็ดไข่เนาะ
มีแต่เห็ดปัวค่ะ
เฮ็ดละโงกบ่มีนะ หรือมันสิมีก็บ่จักใน
อืม
บ่มีดอก
ห้อง แค่ผู้ดิ่งก็ยังเขาเอามาบ่แม่นบ่
น้อยมันบ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่ ดอกกระเจียวก็บ่มีนะมีแต่ดอกหวานนะแดงๆฮะมีตัวนั้น
อืม
ป่าเป็นป่าไม้จิกคือกันโคกไม้จิกกับบ่โคกไม้จิกทางเฮาได้โคกไม้จิกต่างหน่อยหนึง
อืม
ใบจะคล้ายกัน
กินดีๆกิน กินมันอิ่มนะ กินละลายให้ขาใหญ่เนาะ
มาตัวอีกนี่คำจำนี่ฟานปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กนะในนี่นะ
บ่
ใช่ไหม
อืม
แค่แค่หมอแค่ชวนฟานนะห้อยยัง
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
ได้
มีมั้ย เหม็นฮ้อนเนี่ยเขาชวนคลีกัดปุ๊กคลีคลีหลายแล้วตะกี้
อื ม
มันบ่มีแล้วสัตว์
เออหนักนะเดี๋ยวหนักลูก
อย่าได้ไหมเนาะ ปลากิน
นี่นี่หนัก
อืมแล้วมาใหม่ลุง
ให้หนักนะ
อืม
อืม
ก็สิมีฮอดเสือฮอดหยังบ่เลยตะกี้เนาะ
มีมาใน
อืม
ยามนี้ลงมากินงัวบริษัท
อืม
แต่ขาเขา
เดี๋ยวมันหลายคนแล้วนะมันนี่ละ
เขาให้ผู้อื่นมาสัมปทานบริษัทมาสัมปทานเนี่ยเขาทางหมด ไม่ได้อยู่น้ำปลาใหญ่ปาเต้นะป้านค่ะน้ำเหล่า
เอามาลูกเอามา
อืม
น้ำจ้างไปซื่อๆแต่ตายจังหลายแต่เก่าเดือนนี้
อื ม
ไม่ได้
เอ้ยมาให้ลุงไหมพาไปอยู่หันมา
คุณเอาไปให้ลูกคุณเอาไปให้ลูก
มาบักหลายๆบัดนี้มามา
เอาไปให้ลูกไปให้เราเมฆค่ะ
อืม
อืมขอบใจลูกเด้อขอบใจขอบใจ
นี่ใจ นั่งไป
อืมตอกๆไว้ก่อนบาทหนึ่ง กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
ไปไปกินข้าวอิ่มแล้วบาดนี้
อืม
ไป ลุงกลับก่อนเด้อ
ฮะ
นี่นี่ลุง
เถิก
ได้เลย
ลุงกลับก่อนเด้อไปหาพักก่อน
อันนี้ เรียกทูได้ทูก็
โดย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 
ทุกกับทุกดีๆที่
เอาเอาไว้ก่อนทู
อืมโดย
อืม
ขอบใจเด้อลูกเอ้ย
อืม <laughs>
อืม
เออโอเคโอเค
เอาดีๆซื้อนมมาให้หลานกิน
อืม
ดูน้องมา
ว่าอยู่ดีๆที่ยังไง
อืมจะเขินกว่านะ
ลูกอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อืม
ดูดูนี่แม่น้อง
<laughs>
ให้ร่ำให้รวย
อยากให้อยู่
สาธุ
สู้เออ
ใจหลายๆไปลูก
ว้าวเป็นเว้ย
กดใจละ
เอาข้าวไม้มาให้หลานกิน
โอเค
เอาก็ไม่ไม่อยากกิน
อื มเก่งเก่งเก่งไปไป ไปกลับก่อนเด้อพ่อแม่หาพักก่อน โดยไป ลุยต่อทาแตงพี่น้องไอ้บาทนี่ อึบบาทหนึ่ง ไปไป อืม ไปพี่น้องอย่ามาเตียงกับคอตัวเดินทางก่อนป่ะนี่หาพักหาผ่อนก่อนไปเจอกันอยู่เมืองท่าแตงแขวงเซกองแวะกินข้าวกินน้ำเพื่อนน้องมิพี่น้องเอ๋เนาะไปเดินทางต่อก่อนอยู่ดีมีแห้ง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย ไป